สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีเช้าวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับมื้อนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมช่วงบ่ายจังไปลุ้นรางวัลนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องถามกันเข้ามาหลายนะครับ บ่าวเฒ่าฝันย่ำบอนะครับผม จังไปฟังนำกันนะครับมื้อคืนถือว่าฝันดีพี่น้องนะครับ ฝันดีอ่าจนบ่าวเฒ่านอนบ่หลับเลยนะครับผมเอาฝันว่าจังใดจังไปชมไปฟังนำกันพี่น้องบรรยากาศยามเช้าบ้านเรานะครับมื้อนี้ก็สีครึมๆนะครับมีลมเย็นๆจักหน่อยนะครับผมอ่าเดี๋ยวจังจะพาไปบ้านเจลอตเตอรี่นะครับผมเพิ่นมาจากอ่าตลาดหรือยังนะครับอ่าจากนครพนมโทรมาย้ำหรือยังนะครับผมอ่าเดี๋ยวไปฟังนำกันแล้วพี่น้องฝันดีอยู่ครับ <laughs> อ้าวสาธุเด้อปูเด้อสุขใส่อยู่ใส่เด้อปูท่านผู้ชมนะครับเอาไปฟังนำกันครับ สวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ เช้าวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมฝันดีอยู่พี่น้องนะครับเมื่อคืนนี้ถือว่าฝันดีอ่าจังมาฟังนำกันนะครับผม เอฟ ซี ก็ถามกันเข้ามาหลายนะครับอ่าบ่าวเฒ่าฝันยำบอนะครับก็ฝันตั้งแต่ที่บ่าวเฒ่าฝันว่าพระธุดงค์นะครับ ตามมาจากวัดป่าเพิ่นว่ามาจากวัดป่านะครับเอ่อเพิ่นนำบ่าวเฒ่ามาพี่น้องนะครับเพิ่นว่าถูกชะตา อันนี้ขอเล่าให้ เอฟ ซี ฟังก่อนเด้อพี่น้องเด้อเพื่อผู้เพิ่นมาฟังที่หลังเพิ่นบ่ได้ฟังนะครับเนาะเพิ่นนำบ่าวบ่าวเฒ่ามาจากวัดป่าเป็นปูเฒ่าพี่น้องนะครับสักลายนี่เต็มโตนะครับผมอ่าแล้วก็เพิ่นอ่าถือไอ้นี่มานำไหมพี่น้องนะครับผมเอ่อกดแบกกดมาอืมเพิ่นนำบ่าวเฒ่ามาเพิ่นว่านะครับเพราะว่าช่วงเขาพรรษาบ่าวเฒ่าก็ไปทำบุญอยู่พุ่นพี่น้องนะครับเพิ่นว่านำบ่าวเฒ่ามาเอาลอตเตอรี่มาให้บ่าวเฒ่านะครับเอาลอตเตอรี่มาให้บ่าวเฒ่านะครับบ่าวเฒ่าจำได้นะครับเห็นชัดเลยจำได้สามตัวท้ายนะครับเก้าหนึ่งห้านะครับผมแล้วก็ฝันว่าไปหาปลากับผู้เฒ่านะครับอ่าหว่านแหได้เต็มได้ปลาเต็มแหขึ้นมาผู้เฒ่าโยนแหทิมนะครับผมปิงจับขาเพิ่นสองโตนะครับปิงจับขาเพิ่นสองโตเพิ่นซี่ให้เบิ่งปิงจับขา อันนี้บ่าวเฒ่าตีเก้าสองแปดปิงสองโตนะครับที่ลงให้ เอฟ ซี แล้ว มือขึ้น ฝันดีฝันย้ำไว้จังสี่พี่น้องนะครับฝันย้ำไว้จังสี่ฝันว่ากลางดึกเนี่ยพี่น้อง เห็นแสงสว่าง เห็นแสงนี่สว่างทั่วบ้านนะครับแสงนี่ทั่วบ้าน ก็เลยเปิดประตูออกไปเบิ้งนะครับเปิดประตูออกไปเบิ้งว่าแสงหยัง นะครับ เป็นแสงออกจาก องค์พระแก้วมรกตพี่น้องที่อยู่หิ้งพระ นะครับ โตเพิ่นเปล่งแสงพระแก้วมรกตออกแสง นะครับออกแสงสว่างนะครับเป็น เป็นออกแสงสว่างสีสว่างออกฟ้าข้ามไหมพี่น้อง นะเป็นแสงสว่างทั่วบ้าน นะครับ แต่ว่าบ่าวเฒ่าสะดุดตา สะดุดตา เลขธูปที่จุดไว้นะครับ เลขธูปนี่ก็ออกแสงพี่น้องเห็นชัดจากที่เลขธูปนี่ เห็นบ่ชัดนะครับ บ่าวเฒ่าจุดธูปขึ้นวันพระที่ผ่านมานี่พี่น้องนะครับ จุดธูปได้ ศูนย์ เก้าสอง ศูนย์เก้าสอง จังว่าบ่าวเฒ่าได้ว่าฝันดี นะครับผม เลขธูปนี่ก็ ออกแสงนะครับเห็นชัดเลยเป็นแสงสว่างแล้วก็เห็นตัวเลขชัดนะครับตัวเลขนี่ คือแสงมันส่องนะครับแสงจากไอ้องค์พระแก้วมรกตนะที่เพิ่นออกแสงที่เพิ่นเปล่งแสงนะแล้วก็มาส่องที่เลขธูปและเห็นเป็นเงาสะท้อนออกมาเห็นชัดเลย นะครับ บ่าวเฒ่าเรียกว่าฝันดีนี่แหละพี่น้อง แล้วก็ตื่นแล้วก็นอนบ่หลับเลยบาดนี้ เป็นดีใจเป็น เป็นดีใจเป็นว่าโอ้ บ่แม่นเพิ่นให้คักละบ่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเก้าสองนี่ก็ตรงกับเลขฝัน อ่า เลขฝันที่บ่าวเฒ่าฝันว่าไอ้ผู้เฒ่านะครับ คืนนั้นฝันสองรอบพี่น้อง ที่ว่าฝันไอ้ พระธุดงค์นะปู่ธุดงค์เพิ่นตามมานำละครสิแจ้งฝันว่าไปหาป่ากับผู้เฒ่า นะครับอ่า ที่ปิ่งจับผู้เฒ่านะครับตีเก้าสองแปดนะครับก็ตรงกันเลขธูปตัดได้เก้าสอง อ่า พระธุดงค์นี่ยื่นลอตเตอรี่ให้นะครับในลอตเตอรี่บ่าวเฒ่าจำได้สามตัวเก้าหนึ่งห้า จังว่าเมื่อคืนฝันว่าองค์พระแก้วมรกตพี่น้อง นะครับแสงออกนะครับแสงออกสว่างทั่วบ้าน แล้วก็เลขธูปนี่ จากที่จุดตัวเลขเห็นล่างๆนะเพราะแต่แสงซองนี่เป็นประกายเห็นชัด เห็นตัวเลขชัด นะครับท่านผู้ชม คิดว่าเอ้า จังใดนะพี่น้อง <laughs> ก็เลยดีใจ ดีใจแล้วเลยนอนบ่หลับท่านผู้ชมเออ ก็เลยนี่แหละนะครับก็จะมาย้ำความฝันของพี่สาวบ่าวเฒ่าให้นำ นะครับ พี่สาวบ่าวเฒ่าอ่า เพิ่นฝัน นะครับ ฝันว่าพระเอากบ นะครับเอากบมาให้เลี้ยงมือหนึ่งกำหาโตมือหนึ่งกำสองโต นะครับเพิ่นว่าเอากบมาให้โยมเลี้ยง กบไข่เพิ่นว่านะครับพี่สาวแล้วกบไข่นะเพิ่นว่าเบิ่งดีๆนะครับสังเกตอยู่ในปากกบนี่ อมไข่ในปากกบมีไข่เป็นไข่ไก่สู่โต เออพระเพิ่นว่าเอากบไข่มาให้เลี้ยงห้าโต นะครับพี่น้อง อันนี้บ่าวเฒ่าก็จะสรุปให้นำไปเลยนะครับ เอฟ ซี ผู้เพิ่นบ่ทันได้เบิ่งบ่ทันได้ฟัง นะครับก็จะสรุปความฝันบ่าวเฒ่านะครับแล้วก็สรุปความฝันพี่สาวบ่าวเฒ่า นะครับพี่สาวบ่าวเฒ่าเพิ่นตีมาให้ ห้าเก้าศูนย์ นะครับกบห้าโต นะครับ กบเป็นเก้านะครับในปากกบมีไข่เพิ่นเรียกว่าห้าเก้าศูนย์แต่ว่าบ่าวเฒ่าตีให้ เจ็ดห้าศูนย์ท่านผู้ชมพระเป็นเจ็ดหรือเป็นแปดก็ได้ได้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักแปด แปดห้าศูนย์กันเจ็ดเก้าศูนย์พระเป็นเจ็ดกบเป็นเก้าละไข่ศูนย์ <laughs> เออแล้วก็ เพิ่น อ่ามี เอฟ ซี แล้วก็พี่สาวเพิ่นว่าเพิ่นกำมา ข้างหนึ่งหาข้างหนึ่งสามโตข้างหนึ่งสองโตเพิ่นว่าให้กัน หาสองหาสามไว้น้ำแน่ นะครับเอาจังไปเบิ่งไปชมน้ำกัน นะครับท่านผู้ชม เลขธูปแต่ว่าถือว่าฝันดีได้อพี่น้องนะครับเออท่านผู้ชม คิดไว้จังไดนะครับ พระแก้วนะครับ ฝันว่าพระแก้วองค์พระแก้วมรกตเนี่ยนะครับผม ออกแสงนะพี่น้องแสงออกแสงสว่าง นะครับออกแสงสว่าง จะออกสว่างสีฟ้าพร้อมนะครับสว่างทั่วบ้านอืม แล้วก็แสงนะมันไปส่องที่ที่ธูปนะครับเลขธูปนี่ก็เป่งออกมาเลย เห็นชัดเลขธูปที่จุดใด ศูนย์เก้าสอง จังว่าตื่นขึ้นมาดีใจ นะครับดีใจจนนอนบ่หลับ <laughs> เอามื้อนี้จะเป็นจังใดจังไปลุ้นน้ำกันเดี๋ยวจึงจะพาไปบ้านเจลอตเตอรี่พี่น้อง นะครับจะได้เหมาลอตเตอรี่ซอยเพิ่นอีกบ่นะครับเพิ่นมาจากตลาดหรือยังนะจังไปฟังน้ำกันมาจากนครพนมเพิ่นย้ำมานะครับ ตัวใด นะครับผม ก็ฝันซ้ำนี่แหละนะพี่น้องฝันซ้ำนี่นะครับ โอ้งวดเขากับเขามาหลายงวดพี่น้อง นะครับความฝัน นะครับถ้าตีแม่นกับเขาฝันแม่นกับเขาฝันว่าแม่นกับบ่เขานะพี่น้องเนาะ เอฟซีก็ถามมากกับมาเล่าสู่กันฟังหาผู้ใดมัก ได้ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่จะทันบ่ละพี่น้อง <laughs> เอานะครับไปเบิ่งน้ำกันบ่าวที่บ่าวเฒ่าจะสรุปให้นะครับผม แคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ เอามาย้ำให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับ ความฝันนะครับท่านผู้ชมที่บ่าวเฒ่าฝันนะครับปู่ธุดงค์นะครับเพิ่นนำมาหอดบ้านนะครับเพิ่นเอาลอตเตอรี่ให้นะครับนี่ครับบ่าวเฒ่าจำได้เลย เก้าหนึ่งห้า นะครับท่านผู้ชมไอ้เก้าสองแปดนี่ฝันขึ้นเดียวนะครับผมอ่าขึ้นเดียวอันนี้ฝันคอนสีแจ้งนะครับฝันว่าผู้เฒ่านะครับพาไปว่านแหหาป่าได้ป่าเต็มแหพี่น้องนะครับเอาแหขึ้นมาแล้วเพิ่นโยนแหทิ่มนะครับปิ่งจับขาเพิ่นสองโตนะครับเพิ่นซี้ให้เบิ่งปิ่งตัวบักใหญ่พี่น้องเพิ่นก็เอามือจับออกนะครับห้าแปดหรือจังไหนบ่ท่านผู้ชม <laughs> บ่าวเฒ่าได้ตีเก้าสองแปดพี่น้องถ้าวิ่งวิ่งเก้ากับสองนะครับเก้ากับห้าก็ได้นะครับถ้าผู้ใดมักวิ่งนะครับท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าก็ตัดหนึ่งห้าเก้าห้านะครับเก้าหนึ่งนะครับชุดนี้ตัดหนึ่งห้าเก้าห้าเก้าหนึ่งนะครับสองแปดเก้าสองเก้าแปดนะครับท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าเน้นหนึ่งห้าเก้าห้าเก้าหนึ่งแล้วก็สองแปดเน้นสี่คู่แต่ว่าเก้าสองนี่พี่น้องไม่แห้งเด้อนะครับเนาะเอ่อเพราะว่าตรงกับเลขธูปท่านผู้ชมเก้าสองนี่นะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเน้นให้เลยนะครับผมเอาท่านผู้ชมขีดเน้นให้เลยนะครับเก้าสอง หกคู่นี่ก็จะถิ่มได้พี่น้องเด้อเลขธูปศูนย์เก้าสองนะครับบ่าวเฒ่าก็ตัดให้นะครับตรงกันที่เก้าสองนะครับอันนี้ความฝันพี่สาวบ่าวเฒ่าเอาย้ำให้นำท่านผู้ชมเพิ่นฝันว่าพระเอากบนะครับจับกบเอากบมาให้เลี้ยงห้าโตข้างหนึ่งจับสามโตข้างหนึ่งกำมาให้สองโตเพิ่นว่ากบไข่นะครับเพิ่นในในปากกบเนี่ยเป็นไข่ไก่พี่น้องนะครับพี่สาวบ่าวเฒ่าเน้นตัวนี้ครับห้าเก้าศูนย์นะครับเจ็ดห้าศูนย์นี่บ่าวเฒ่าตีให้เจ็ดเก้าศูนย์นี่บ่าวเฒ่าก็ตีให้นะครับเอากันหาสองหาสามไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเพิ่นกำมาเอามือจับมาข้างหนึ่งสามโตข้างหนึ่งสองโตนะครับมีหาศูนย์เจ็ดศูนย์หาเก้าเจ็ดห้าเก้าศูนย์เจ็ดเก้าท่านผู้ชมนะครับเก้าศูนย์ก็ตรงกับกับเลขทูบอยู่พี่น้องอันนี้ความฝันพี่สาวตาเพิ่นเน้นนี่ครับห้าเก้าศูนย์ห้าศูนย์ห้าเก้าเก้าศูนย์เพิ่นว่าเพิ่นเน้นชุดนี้นะครับของบ่าวเฒ่ากับมันเน้นนี่แล้วพี่น้องเก้าสองนี่แล้วนะครับแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับเอาสาธุเด้อปูเด้อนี่ครับพี่น้องเมื่อคืนฝันว่าองค์พระแก้วมรกตออกแสงเปล่งประกายทั่วบ้านพี่น้องสาธุเด้อปูนี่ครับเลขธูปจากที่บ่ชัดเมื่อคืนนี้เห็นชัดเลยพี่น้องนี่ บ่ชัดนะครับท่านผู้ชมนี่ ศูนย์เก้าสองเมื่อคืนนี้แสงออกนะครับแสงจากองค์พระแก้วมรกต สะท้อนมาที่เลขธูปพี่น้องเห็นชัดเลย นะครับเห็นเป็นแสงเลยศูนย์เก้าสอง บอกเลยยังขนลุกอยู่พี่น้อง นะครับยืนอยู่ตรงนี้ขนลุกดิท่านผู้ชม นะครับ สาธุเด้อปู่เด้อมื้อนี้สุขใส่อยู่ใส่สามตัวตรงๆสองตัวตรงๆงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดให้ เอฟ ซี เพิ่นได้โชค ให้เพิ่นเฮงนะครับ เอา ท่านผู้ชมเดี๋ยวพาไปบ้านเจลอตเตอรี่นะครับเนาะขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนให้โชคให้มันนะครับสวัสดีครับ